อันนี้ก็อุปกรณ์สำหรับขนย้ายกระจกนะครับ มันก็มียางตรงนี้แข็งๆ มีกรอบพลาสติก แล้วว่าถ้าแล้วก็มีที่จับนี้ถ้าเกิดที่จับเนี่ยมันขยับปุ๊บมันจะดึงดึงกดเอ่อให้ให้ให้ยางมันแบนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถขนกระจกโดย หรือหรืออะไรก็เรียบๆก็ตามเนี่ยไปใส่ไปกดอย่างนี้ กดปุ๊บเราไล่อากาศข้างในออก แล้วก็ล็อกปุ๊บยางมันจะติดกันแนบไปเลย แล้วก็อากาศจากข้างนอกเข้าไม่ได้แล้ว
แล้วก็ยกไงอ่ะ
แล้วมันก็แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้เราก็อาศัยอุปกรณ์นี้แหละ
แล้ว
ใช้ยกของหนักๆได้
แต่ขึ้นอยู่ว่าแรงเราจะพอหรือเปล่า
นี่ลองดู ลองลองดู
เออใช่ หรือว่าแรงหลุด
โอเค อย่างนี้ใช่ไหม
รู้ได้
อ่ะ
โอ้ย
ขออาสาสมัครขนมพายนั่งนั่งตรงกลางๆอ่าลองดูนะครับ
โอ้ my god แม่หลุดแน่
หนึ่งสองสาม
ขอให้หล่นหน่อยเอ้ยขนมไว้เกือบตกละ
เออโอเค พอสมควร
ขอลองนะ